โอเคครับผมก็กราบสวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านทุกคนด้วยนะครับผมใครที่ FC ผมนะครับก็อย่าลืมนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้เหรอครับ ไปเราไปชมรับชมกันเลยว่าวันนี้ผมจะมาทำคลิป1-1กับใครไปดูกันเลยโอเคครับผม ก็มาอยู่กันในเกมนะครับผมก็จะมาหนึ่งกับลูกแคนนะครับคนที่ชื่อไอเคนนะครับ โอเคนะครับไป
ชิวๆอยู่แล้ว
รับชมคลิปกันเลยครับ คือถ้าแพ้ขอแบบเอางี้นะถ้าแพ้อย่างแรกที่ขอ 1เต้นโอเคไหมเคน
โอเค
โอเคนะพูดแล้วนะ
อ่าชนะได้อะไรอ่ะ
ชนะพี่ให้หัวแคนเองเลยอะ
พูดแล้วนะ
เออ
เออ
ไม่ได้มันเป็นอยู่คิวโรเทอร์เจอร์ว่ะ
เอาจริงแล้วด้วย
ครับขอหนักๆได้ไหมน้องเคน
เพื่อหัวแคนด้วยมา เปิ้งเนี่ย
Run.
อุ๊ยอะตอมแตก เฮ้ย
นี่คือหลับตาเล่นนะครับสะกิดเมาส์นะครับเนี่ย
โอ้เมาค้างโอ้
นี่ก็หลับตาเล่นนะครับ นี่ก็หลับตาเล่นนะครับ
โอ้เมาล็อกอย่าพูดเลย
อันนี้หลับตาเล่นนะครับ
เมาล็อกเฉยๆ
อันนี้ก็หลับตาเล่นนะครับ
เปิดนี่ละมา ไอเคนไม่เคยแพ้ใคร
แพ้พี่ไงเคน เอ้ยได้ยินเสียงแชทเด้งเคนลองไปดูแชทกันไหมครับแชทแฟนมาเปล่าเดี๋ยวนี้เป็นเด็กไปแล้วห่างมีแฟน
อือ ทำไมอะชิว
โอ้พี่อาชิวอยู่แล้วครับยิ่งไกลอย่างเองอะ เองก็ดูสเต็ปเมาส์หมุนละกัน
ไม่น่ะ อ่ะเจ็บนะนั่นน่ะเจ็บนะนั่นน่ะโอ้ มาดิ
เฮ้ยวอลบัคครับเอาออกก่อนครับไอ้วอลบัคครับอย่าเล่นอย่างนี้ครับ
ไหวหรือเปล่าเราอะ ไหวหรือเปล่านะ
โอ้โหเคนครับ
อุ๊ย อุ๊ยพอดีคมเกินอะครับน้อง
ปากโคตรแซ่บอะคนดู ไม่คือพี่อะคมกว่าเองอยู่แล้วครับไม่ต้อง พูดเยอะหรอกเก็บคอ
ๆโอ้แพ้ก็หุบปากแพ้ก็หุบปากเห็นปากอะ
เต้นไก่นานนะครับขอไก่นานนะครับ
เออ น้ำเมากูเป็นอะไรวะ
ไม่อยากเอาจริงครับไม่อยากเอาจริงคือถ้าเอาจริงพี่ก็ชนะเคน
เออเอาก็เอาจริงสักที
อุ้ย ไม่คือเอาจริงแล้วกลัวหมาบางตัวมันร้องไห้หาแม่ครับ
ฝีมือมีแค่นี้อะเปล่า มีแค่นี้จริงๆหรือเปล่าเราอะ
อย่าลืมนะครับเปิดโทรศัพท์วิดีโอคอลนะครับเต้นนะครับ
ก็มาดิก็มาดิอ๋อ ไหวหรือเปล่า เนี่ย เฮ้ยขวดหนึ่งเม็ดไม่ตาย เฮ้ย
ทำได้เปล่าเล่นเวอร์อย่างเงี้ยทำได้เปล่าเวอร์นะครับเล่นเวอร์นะครับ
เมาเมากูมันล็อกเฉยๆแหละอีเวน
เมาล็อกก็อย่าพังเมาลักกัน
โอ้
คือเล่นไก่เล่นไก่ก็อย่าเล่นครับขอร้องเลยเล่นไก่ก็อย่าเล่นกลับบ้านไปนอนนะครับ ลูกแคนกูนี่แม่งโง่อย่างงี้ทุกคนนะเปล่าวะ
ทำไม
สงสัยน่าจะเป็นอย่างนี้ทุกคนนะครับทุกคน
ก็แบบชิวๆอ่ะอ่อนให้ไก่มัน นิดๆหน่อย
คือไม่ต้องอ่อนให้ผมหรอกครับ
ๆอยากตายอ่ะ
ก็มาดิกูก็อยากตายเหมือนกันครับไม่ใช่มึงอย่างเดียว
มาดิมึงก็มาดิ ทำไมอ่ะ เอาหัวเม็ดนึงไม่ตายนะ
เฮ้ยไอ้วอบักนะไอ้วอบักนะเอาออกด้วยครับ
เฮ้ย
หัวเต็มเม็ดครับคือโดดมาหัวเลยหัวเลยงงโดดมาหัวเลยเฮียกากอะเปล่าเมาส์พังอะเปล่า
ไอ้นี่อัดตัวกู อย่าอัดตัว
คืออย่าโทษเมานะครับขอร้องอย่าโทษเมานะ
ยอมรับหน่อยเออ
ยอมรับนะครับอัดหัวนะครับแดงเถือกเลยนะครับ
พูดมากเกินไปละ
ยอมรับนะครับนะครับนะครับ เต็มเม็ดเลยนะครับ
กระจอก
คือไก่ เหรอครับเนี่ย
มาสักทีดิ
ไก่อะเปล่า
แฮมแฮมแฮม ไหวหรือเปล่าเราอะ
มึงเอาไหวอะเปล่า
ตัวเองอยู่ไหนวะไม่ นี่อะทำไมอะ ทำไมอะ
โอ้โหหัวตัวเละเลย
ทำไมอ๋อแลกๆกันไปดิ แลกๆกันไปดิ เนี่ย
นี่เหรอ
เฮ้ยหัวแดงไม่แตก ไม่ใช่ละ เฮ้ยแล้วมึงจะตั้งไอวอลไปถึงไหนวะ
คือผมไม่อยากเอาจริงนะครับกับไก่เคน
จะตั้งไอวอลไปถึงไหนเฮ้ย
คือแล้วเคนจะร้องทำไมเคนจะร้องทำไม
เนี่ย วิ่งหนีเป็นไก่ เนี่ย แรกๆกันไปยี่
โอ้โหเคนคือทำไมเคนได้แค่อัดตัวหรอครับ
เออว้าวราชบู
เฮ้ยไม่ตายเต็มเม็ดเลยเต็มเม็ดเลยไม่ตายเต็มเม็ดเลยไม่ตายเฮียตัวกูตายโคตรสมเพชเลย
ราชบู อ้าว กระจอกว่ะไก่โพดน้อง
เออเอาเลยครับแล้วแต่ที่จะคิดเลยครับ
จะเจอกับพี่ต้องไปฝึกมาอีก10 ปีนะน้องชาย ไม่เจอกูละไม่เจอกูละ
พี่ไม่เอาจริงอะครับน้องๆ
โอ้ เอาจริงแล้วแต่ได้แค่นี้หรือเปล่า
อย่าปากดีครับอย่าปากดีครับ
ก็เอาให้ถ้าผมก่อนนะ
กูว่าเล่นกูเล่นเวอร์กับมึงครับโทษที ไม่ได้เล่นยืนรอนั่นนะยืนรอ
โอ้ราชบู ราชบู ไหวหรือเปล่านะ เออเนี่ย
เล่นได้เปล่าไอ้เหี้ยอย่างเงี้ย
เฮ้ยไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ
เล่นได้หรือเปล่าอย่างเงี้ย เล่นได้หรือเปล่าคือเล่นได้หรือเปล่า
คน
เดี๋ยวคนดูครับผมคนดูเดี๋ยวคนดูก็หาว่าผมไปจ้างชาวบ้านมาเล่นอีกครับ
เหี้ย อัดตัวกูยังเดียวเลย
โทษทีเต็มเม็ดเลยเฮียงงนะงงนะเต็มเม็ดเลยงงนะ
ไม่ได้คืนกูหรอก
มึงหรือเปล่าไม่ได้ครึ่งกู
ไม่ไหวเลย
เต็มเม็ดเลยนะครับเต็มเม็ดเลยนะ
เออเออมา
ถ้าคนดูเห็นคลิปนี้แล้วก็แปลว่าไอเคนได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับ นั่น
อุ้ย
โอ้แล้วทำไมต้องนั่งรอทำไมต้องนั่งรอนั่งรอทำไมต้องแอคโอ้คนดูดูดิคนดูดูแม่งแอค
เวอร์จัด เวอร์จัด เวอร์จัดอะครับน้อง อายุโอเคก็เอาไม่ลงหรอก
อย่าแอคครับเคนเมื่อกี้ยังตายกูอยู่เลย
โอ้
มึงเล่นได้เปล่าระยะประชิดอะมึงเล่นได้เปล่าอย่างนั้นอะ
ก็ยิงแต่หัวครับ ก็พอดีเคสเล่นแต่หัว
เคนครับสองตัวที่แล้วมึงอัดตัวครับอย่าเถียง
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
อัดตัวคนดูจำได้ไหมคนดูมันอัดตัวผมตาย
มีแต่หัวครับ ไปยิงหัวผมหน่อย มันได้หนีไฟมันได้หนีไฟอ้าวราชบู เนี่ย ทำไมอ่ะ
เคน้อยวออกมั่งก็ได้นะ
ชิวครับชิวครับ ว้าวราชปู ไอ้วอลไม่ติดเอา ไอ้วอลไม่ติด นั่นไงไอ้วอลไม่ติดแล้ว
กูไม่ได้ตั้งใจอ่ะตัวนะครับมึงคือมึงไม่ยอมตั้งใจเล่นเองช่วยไม่ได้
โดน โอ้ อาจจะตัวกู
มันติดหัวด้วยครับเคน
อ้างอย่างเดียว
ไม่ได้ตั้งใจอัดตัวนะครับ
ไม่ไหวละ
เข้ามาแล้วขอคนละ10ใจ10แชร์ด้วยนะครับกดติดตามด้วยนะครับ
เอ้า ใส่ยากตายอ่ะ ว้าวเลยเชฟโป้เป้าเป็นไงล่ะ นี่อ่ะเวอร์ไหม เวอร์พอยังครับพี่ชายว้าว
ไม่ค่อยเวอร์ครับโอเคครับโอ้โหเฮียเมื่อกี้ผมโดนปาดตายคนดูแม่งไอ้เฮียเคนแม่งเอากูหนักเลย เฮียเครียดว่ะเฮียแพ้เคนจะแพ้แม่งแล้ว คือแต่ถ้ามันแพ้ผมมันต้องเต้นไก่นานะครับ
เออหัวแค่เอง ก็เพื่อหัวแค่นะครับมีอะไรปะ วัดวัดกันไปเลยลูกผู้ชายครับเปล่าเราอะ
อยู่ไหนอะ
โอ๊ย มาดิ
เฮ้ยไม่ตายคนดูเต็มเลย
เฮ้ย ปืนยิงไม่ออก เอา
เฮ้ยไม่ตายคนดูอะไรวะ
อะไรวะ เอาไม่ลงแล้วเปล่าเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ตายเฮียคือมันจะเกินไปแล้วคนดูมันจุกหัวได้ด้วยโอ้ปกติผมดึงคนอื่นตายไปนานแล้วช็อตเมื่อกี้
ว้าว
ว้าว คือทำไม โอ้ไม่ตายคนดู
ไม่โดนด้วย
ไม่คือทำไมต้องเก๊กโอ้ไอเฮียไม่โดนอีก
มาวัดซองเลยแล้วกัน
เฮ้ยไม่ตายคนดู
อุ้ยเอ้า
ไม่ตาย
โอ้อะไรวะ อืม
เออคนดูอะไรวะเมาส์แม่งไม่ดีเลย
ว้าวเอาลุกไม่ขึ้น เอาลุกไม่ขึ้น อ่ะ
ควายตายไปซะมึงอ่ะคือผมไม่ได้ตั้งใจอัดตัวนะครับแต่มันติงตองครับ
โอ้ ได้ นี่อยากตายมากไง
คือผมแบบอยากแพ้ครับน้องๆอยากแพ้ครับ
รอดูแลมโบ้เลย
รอดูเลยว่ามีคนต้องเต้นไก่นารอดูเลย มันจะมีควายแถวเนี้ยชื่อเคนเต้นไก่นา
พูดเกินไปนะ Where is you go?
มาดิเอาเราจะปาระเบิดทำไมเอ้ยจะเกณฑ์ทำไมอ่ะ จะเกณฑ์ทำไมอ่ะโอ้ยเคนจะเกณฑ์ทำไมวะ
เฮ้ยเฮ้ยเป็นระเบิดตัวเองระเบิดตัวเอง
โอ้สมเพชไอ้ควายติงตอง
เอ้า
เต้นด้วยครับเต้นนะครับ
โอ้
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย